เอามาให้หน่อยพี่
มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินเหล้าโท
มื้
อนี้
มา เข้ามา
เออ เข้ามา เบิ่งสิ
ตอนแรกว่าเข้ามา
เอาน้องเข้าไป
กินน้ำมันเบิดแล้วล่ะ เหลือแต่สิรินให้
เซฟ เอาน้องเข้าไปนอน
มา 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 ผู้ใดอยากก็มาเด้อ เออ
ของแท้แน่นอน
นอนกกเมียอยู่หั่นมันบ่ได้แดกเด้เหล้าโท
ติดต่อได้
ผู้ใดมักก็ทักแชทมาเด้อครับเด้อ เหล้าโท มื้อนี้นี่เหลือปั้น สิปั้นขี้แล้วล่ะจักหน่อยนี่
ไป เอาน้องไปนอน เออ เอาน้องไปนอน
เออ มา มา มา
ไป
น้องไหน
นี่แหละน้อง
น้องหมา
สิงโตอะ เออ เอาสิงโตไปนอน
ก็น้องอะไรเนี่ย น้องสิงโต
เฮ็ดแล้วเร็ว มาเร็วนะ
เออ
นั่น แล้วว่า
นี่ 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 มาเด้อ มาเด้อ
ไปดิ
นี่รินใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ
เอาน้องไปนอน ไป
ของแท้แน่นอน
เออ ผู้ใดมักก็มา
เข้านอนให้หมดเลย ไปเซฟ เอาน้องไปนอน